อืม เบิ่งบักหุ่งต้นนี้ค่ะพี่น้อง ดกแล้วค่ะ ออกหน่วยดกแล้ว หน่วยใหญ่แล้ว แน่ค่ะ หน่วยใหญ่แล้วนะ ความสูงของต้นบักหุ่งต้นนี้ก็ประมาณหยกนี่ล่ะค่ะ ร้อยห้าสิบเซนนะคะ นี่ นี่ค่ะ แน่ค่ะ ใหญ่ไวแน่ค่ะ ใหญ่ไวแน่ เพิ่นถูกฝนนะคะ หยกก็ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นนำนะคะ บำรุงราก บำรุงดินให้เพิ่นค่ะ โน่นค่ะ ข้างใน โอ๊ย บ่ยังมาเฮ็ดแปลงเลยนะคะ บ่ยังมาทำแปลงให้เพิ่นเลยค่ะ เดี๋ยวทำแปลงชะอมให้แล้วก่อน แต่ว่าหญ้ามันก็ออกง่ายอยู่ค่ะ มันเป็นแบบหญ้าเป็นกอๆนะคะ ดึงง่ายอยู่ค่ะ นี่ อันนี้ลูกยาวนะคะ มันจะมีลูกสั้นลูกยาวนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่ามันจะมีเกสรตัวเมีย เกสรกระเทยนะคะ ปนกันค่ะ ความรู้ของคนปลูกมะละกอนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไป อันนี้ก็นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเกสรกระเทยนะคะ เป็นกระเทยค่ะ แต่เป็นตัวผู้นี่จะบ่ได้กินหน่วยนะคะ ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นนะคะ ตัวเมียกับกระเทยนี่ได้อยู่ค่ะ นู่นน่ะ โอ้ อยากรกแน่ค่ะ พี่น้องค่ะ ปลูกหลายอย่างผสมผสานนะคะ ค่อยๆเฮ็ดไป ปลูกไว้แต่พอกินนะคะ ตอนนี้ก็เหลือกินแล้วค่ะ นี่มึงแหน่ อืม โอ้ย นี่ นี่ อันนี้เป็นเกสรตัวเมียนะคะ นี่ออกมาแบบช่อๆเดียวนี่ค่ะ นี่หน่วยปุ่มๆนี่ค่ะ มะเขือก็ดกดกค่ะ บ่ยังมาเอาหญ้าเอาหยังออก นี่มาเบิ่งต้นนี่ โอ้ นี่ มาอยู่ต่ำแท้ มาเตี้ยแท้ โอ้ย สะออนแท้บัดนี้ แหน่ โอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง <laughs> ดกคักค่ะ ดกขนาดเลย นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ติดดินเลยค่ะ เดี๋ยวขยายพันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้อง นี่ แม่ ค่ะ โอ้ย ถ้าพี่มานะมาให้เพิ่นเอารถไถน้อยไถให้เด้อค่ะ โอ้ย ถางก็บ่ไหวดอก เมื่อย เอารถ เอารถไถน้อยมาทำรุ่นเอารถพรวนดินน่ะค่ะ รถน้อยเรา รถทำสวนเรา ค่ะ โอ้ย ค่ะพี่น้องค่ะ เข้าสวน ชมสวนเนาะ มะละกอ ทยอยใหญ่ทยอยโตค่ะ พี่น้อง มา หยกสิพามาเบิ่งกอไผ่ มาเบิ่งหน่อไม้บัดนี้ มีหน่อไม้แกงทุกมื้อค่ะ ทำสิกินผู้เดียวนี่กินบ่เบิดนะคะ กินอิ่มนะคะ กอไผ่นี่ก็ปลูกบ่ยังถึงปีดอกค่ะ ปลูกตอนเดือนพฤษภาปีที่แล้วเนาะ นี่ นี่เด้ มื้อ มื้อวานหยกก็มาเอาไปหน่อหนึ่งนะคะ กอนี่ นี่ นี่อะ หน่อ หน่อนี่ค่ะ สมบูรณ์นะคะ นี่กำลังแตกออกอีกค่ะ ถ้าได้ขึ้นก็ขึ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่พี่น้องคะ นี่เพิ่นแตกๆนี่ จะขึ้นอีกนะคะ นี่ก็ทยอยเพิ่นขึ้นใหญ่เป็นกอค่ะ เป็นกอก็คือสิบ่เอาไว้หลายดอกค่ะ พอให้เป็นร่มเป็นเงา ที่จริงอะปลูก ปลูกถี่นะคะ ปลูกสับหว่างแบบนี้ค่ะ ระหว่างกอนี้ กอนี้ กอนี้นะคะ แต่บังเอิญค่ะ เป็นหยังมันจั่งบ่รอดนะคะ เพราะว่าปลูกไว้ตอนแรกอะบ่ได้อยู่นำมันนะคะ เที่ยวไปเที่ยวมา นี่ นี่ค่ะ หน่อใหญ่เลยค่ะกอนี้ นู่นนะคะ นู่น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  นี่ค่ะ อันนี้หยกก็ทำคลิปจากสถานการณ์จริงนะคะเพื่อนๆ บางทีก็อาจจะไลฟ์สด บางทีก็อาจจะบ่ได้ไลฟ์สดนะคะ เป็นวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งว่า นี่ อันนี้ก็หน่อใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะไว้เพิ่นเป็นขึ้นเป็นกอหลักก่อนนะคะ หยกก็เลยบ่เก็บกิน ก็มาเก็บกินหน่อที่แบบว่ามัน เอ่อ จะบ่เป็นหลักเป็นหยังนะคะ ก็ทยอยตัดออกค่ะ นี่ค่ะ หน่อ แหน่ค่ะ กำลังแตกก็มีแล้วค่ะ โอ้ย ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กินผสมผสานไปค่ะ นี่ ออกแล้วมาเบิ่งก่อนนี่ นี่ ออกมาแล้ว กอนี้ก็แตกแล้วค่ะ นี่ แตกแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวหยกเก็บมะเขือก่อนค่ะ มะเขือหลายๆ มะเขือก็ต้องตัดใบออกให้เพิ่นก่อนนะคะ ไปตัดใบออกค่ะ ถ้าบ่ตัดใบนี่ก็ออกหน่วยยากคือกันนะคะ ค่ะ กำลังใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เช้านี้หยกก็เอาบรรยากาศบ้านสวน อากาศดีแฮงนะคะเช้านี้ค่ะ มีลมเย็นๆนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเก็บมะเขือก่อนค่ะ เก็บมะเขือออกแล้วก็ตัดใบให้มะเขือจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ ก่อนแดดจะออกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณมากๆจ้า